ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้จะเป็นวันที่ สิบหก มกรานะครับ ก็อัปเดตสินค้านะครับคูโบต้า แอล สองสองศูนย์สอง ดี ที เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับระบบหางแมนนวลธรรมดาโฟวินนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าหาเป็นพวงมาลัย power ยากนะครับ ในฐานะที่ผมจับรถไถอยู่นะครับก็คือส่วนน้อยนะครับแต่ก็พอมีเข้ามาแต่ผมแต่งในสไตล์ของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับทำเป็นสีเขียวโกเบนะครับยางหลังจะเป็น แปดจุดสาม ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับยางใหม่นะครับ แล้วก็ยางหน้าจะเป็น หก ขีดสิบสี่ นะครับก็เป็นยางใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังแต่งอยู่นะครับวันนี้นะครับช่วง บ่ายๆนะครับผมก็จะอัปเดตสินค้า จะมารีวิวเรื่องการ ขับเคลื่อนและความสดและความสวยนะครับ ตัวนี้นะครับแม้กระทั่งน็อตนะครับ ผมแต่งในสไตล์ Sarot Thodsaporn ครับ นี่เลยครับ ใหม่นะครับยางหลังใหม่นะครับน็อตหลังใหม่แล้วก็ทำสีแบบ สไตล์ของ Sarot Thodsaporn ครับ สีตัวก็ทำใหม่นะครับสีกาบก็ทำใหม่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับเพียงแต่ท่านกดติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และก็เหลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมีราคาให้นะครับ ว่าเดี๋ยวตอนสายๆครับเริ่มประกอบส่วนต่างๆส่วนที่เหลือนะครับ นี่ครับแม้กระทั่งสติกเกอร์นะครับ ผมก็ตัดออกมาเป็นสไตล์ของ ญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ นี่ครับเรือนใหม่ เฉพาะสีก็ หลายพันแล้วนะครับสีครับ ชุดสีนี้ครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดสีตัวนะครับสีผสมทั้งนั้นนะครับของผม นี่ครับ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปต่อไปนะครับ ว่าคันนี้จะอยู่ในราคาเท่าไหร่เพราะผมยังไม่ได้รวมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ หรืออยากได้รถแบบนี้ไซส์แบบนี้หรือยี่ห้ออื่นต้องการสีที่สวยแบบนี้นะครับอยากได้สีเหลือง สีแดงสีชมพูนะครับ สีประจำวันเกิดของท่านนะครับผมสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ท่านติดต่อหาผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่ครับ ทำสีเป็นสีวันเกิดครับแต่ตัวนี้ผมทำ สีเขียวโกเบคือ ผมเกิดวันพุธผมก็ทำออกมาเป็นสีเขียวก่อนนะครับ เผื่อท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์หรือวันจันทร์วันอังคารวัน พฤหัสศุกร์เสาร์บอกผมได้ครับ นี่ครับทำหลายๆยี่ห้อก็ได้นะครับเป็นอีสกิผมก็ทำได้นะครับ แล้วก็จะมี แอล วัน นะครับเดี๋ยวมีสีพิเศษอีกนะครับสีของผมนะครับหลายพันนะครับบอกก่อนเลยครับคือเจอแดดนี่แป๊ดแน่นอน แล้วเย็นตาแน่นอนครับ นี่ครับย้ำเบอร์โทรศัพท์ผมอีกรอบนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ